สุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับยายแดงอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็สิเข้าครัวเฮ็ดเมนูน้ำพริกปลานิลย่างเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงใส่ปลานิลย่างเคิ่งโตเนาะค่ะ แกะไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ปลานิลย่างหรือปลานิลเผาเกลือเนาะค่ะพี่น้อง หอมแดงกับกระเทียมยายแดงก็ได้หั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกนัวๆเนาะค่ะ ผักของยายแดงก็อยู่สวนหน้าบ้านคือเก่าเนาะค่ะ ผักปลอดสารพิษเนาะค่ะ ผักจากธรรมชาติเนาะค่ะ ยายแดงก็ปลูกไว้หน้าบ้านเนาะค่ะ ก็มีผักยอดผักสะเดาเนาะค่ะพี่น้อง ขมๆเนาะค่ะ มียอดผักลำเนาะค่ะ แล้วก็มียอดผักหวานบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงสินึ่งเอาเนาะค่ะ มันจั่งสิหวานเนาะค่ะพี่น้อง ทีนี้เราก็ไปลงมือกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ยายแดงก็สิมาคั่วหอมกับกระเทียมก่อนเนาะค่ะ ยายแดงก็สิใส่น้ำมันไปจักหน่อยเนาะจ้ะ ค่ะ หอมแดงกับกระเทียมก็สุกแล้วเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะ ปิดไฟเลย ค่ะ ยายแดงคั่วหอมกระเทียมสุกแล้ว ยายแดงก็สิมาต้มน้ำปลาแดกเลยเนาะค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าเลยเนาะจ้ะ ยายแดงสิใส่หมดเลยเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ ทีนี้เราก็มาลงมือตำน้ำพริกเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ หอมกระเทียมเริ่มแหลกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็สิใส่ปลาเลยเนาะจ้ะ ใส่ผงนัวจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ผงชูรสจักหน่อยเนาะค่ะ นิดนึง ใส่พริกป่นเนาะค่ะพี่น้อง หอมๆ เนาะจ้ะ ตำต่อเลยเนาะค่ะ ค่ะ ปลานิลเฮาก็แหลกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็สิไปเอาน้ำปลาแดกมาใส่เนาะค่ะ ยายแดงสิใส่หมดเลยเนาะค่ะ ค่ะ บางเทื่อยายแดงก็สิใส่พริกดิบคั่วเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าใส่พริกผงนี่มันแดง สีสันเป็นตากินเนาะค่ะ ซิมเบิ่งก่อนนะ รสชาติเป็นจั่งใด ค่ะ นัวพอดีแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะ ค่ะ ป่นปลานิลของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ยายแดงก็ได้เฮ็ดป่นปลานิลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นึ่งผักก็นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ป่นปลานิลใส่พริกป่นเนาะค่ะ น้ำปลาแดกนัวๆ เนาะค่ะ กินกับนึ่งผักเนาะค่ะ ค่ะ ยายแดงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ยายแดงแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย